เวลาที่เราพูดถึงภาคตะวันออกของไทย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นชายหาดสวยๆ หรือไม่ก็โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิด ดินแดนแห่งนี้ซ่อนขุมทรัพย์อะไรไว้อีกบ้าง วันนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจรากฐานที่แท้จริงของภาคตะวันออกกัน ตั้งแต่เรื่องของภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ไปจนถึงจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนดินแดนแห่งนี้เลยครับ ใช่ครับ คำถามสำคัญก็คือ นอกเหนือจากภาพจำที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้ภาคตะวันออก มีความพิเศษ และสำคัญกับประเทศของเราขนาดนี้ เรามาเริ่มไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ เชื่อไหมครับว่าภาคตะวันออกที่มีอยู่ เจ็ด จังหวัดเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นภูมิภาคที่เล็กที่สุดของไทยเลยนะ ในอดีตเขาเคยนับเป็นส่วนหนึ่งของภาคกลางด้วยซ้ำแต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ภูมิภาคเล็ก ๆ แห่งนี้เนี่ยเติบโตจนกลายเป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญสุดๆของประเทศไปได้ยังไง เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน การจะเข้าใจภาคตะวันออกให้ถึงแก่นเนี่ยเราต้องเริ่มกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดก่อนเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือวิถีชีวิตของผู้คน ทุกอย่างล้วนก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากผืนดิน ผืนน้ำแล้วก็สภาพอากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ภาคตะวันออกเนี่ยมีเหมือนผู้พิทักษ์ทางธรรมชาติที่สำคัญอยู่ถึง สาม ทิวเขาเลย ทางเหนือสุดก็จะมีทิวเขาสันกำแพง เป็นเหมือนกำแพงยักษ์กั้นภาคอีสานเอาไว้ ส่วนตรงกลางก็มีทิวเขาจันทบุรี เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของภูมิภาค และทางตะวันออกสุดก็มีทิวเขาบรรทัดทำหน้าที่เป็นพรมแดนธรรมชาติกับประเทศกัมพูชา ซึ่งทิวเขาทั้ง สาม นี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดสภาพอากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ แล้วผลลัพธ์จากทิวเขาเหล่านั้นคืออะไร โอ้โห มันทำให้เกิดปรากฏการณ์สภาพอากาศสองขั้วที่น่าทึ่งมากครับ คือบริเวณชายฝั่งอย่างจังหวัดจันทบุรีกับตราดเนี่ยจะรับลมมรสุมไปเต็มๆ จนกลายเป็นพื้นที่ที่ฝนตกชุกที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ถึงขนาดมีฉายาว่าฝน แปด แดด สี่ เลยทีเดียว ในขณะที่พื้นที่ตอนในซึ่งเป็นเขตเงาฝน กลับมีฝนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ความหลากหลายทางภูมิอากาศแบบนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ภาคตะวันออกมีระบบนิเวศที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ถึงแม้ว่าที่ราบชายฝั่งของภาคตะวันออกจะดูแคบๆนะครับ แต่บอกเลยว่าความอุดมสมบูรณ์นี่ไม่ธรรมดาเลย ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณดินตะกอนดีๆ จากแม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำบางปะกง และความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินนี่เองที่เป็นรากฐานสำคัญ ที่ทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นตะกร้าผลไม้ของประเทศในเวลาต่อมา เอาละครับ จากรากฐานทางธรรมชาติที่แข็งแรง ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พื้นดินแห่งนี้ได้ขับเคลื่อนตัวเองจนกลายมาเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยได้อย่างไร ถ้าจะพูดถึงขุมทรัพย์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเนี่ยหลักๆ เลยนะ มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือผลไม้รสเลิศที่ทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นตะกร้าผลไม้ของไทย อย่างที่ สอง คืออัญมณีล้ำค่า โดยเฉพาะทับทิมสยามที่เคยโด่งดังไปทั่วโลก และอย่างที่ สาม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในยุคปัจจุบันเลยก็คือ ภาคอุตสาหกรรมที่ทันสมัยมากๆครับ และถ้าพูดถึงพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยุคใหม่นะ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าโครงการนี้อีกแล้วครับ นั่นก็คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า อี อี ซี นี่ไม่ใช่แค่โครงการพัฒนาธรรมดานะครับ แต่มันคือเมกะโปรเจกต์ที่จะพลิกโฉมภาคตะวันออก ให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงและนวัตกรรม ไม่ใช่แค่ของไทย แต่ของทั้งภูมิภาคอาเซียนเลยทีเดียว ถ้าอยากเห็นภาพศักยภาพนี้ให้ชัดๆนะครับ ต้องไปดูที่นี่เลย โครงสร้างพื้นฐานระดับโลกอย่างท่าเรือแหลมฉบัง ที่นี่คือหนึ่งในท่าเรือที่คึกคักที่สุดในภูมิภาค ทำหน้าที่เป็นประตูส่งออกสินค้าของไทยไปสู่ตลาดโลก และตอกย้ำให้เห็นว่าภาคตะวันออกคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยยุคใหม่จริง ๆ แต่ว่าก่อนที่ภาคตะวันออกจะกลายเป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ ดินแดนแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่หยั่งรากลึกมาอย่างยาวนานมากครับ เราจะลองย้อนเวลากลับไปสำรวจมรดกทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความทันสมัยนี้กันดู จากหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยเราพบว่ามีมนุษย์ตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกมายาวนานกว่า ห้าพัน ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เป็นชุมชนยุคหิน สร้างเครื่องมือเครื่องใช้ และทำการค้าขายกัน ไปจนถึงการเป็นเมืองท่าสำคัญในสมัยอยุธยา และค่อยๆ วิวัฒนาการมาสู่ศูนย์กลางอุตสาหกรรมในปัจจุบัน จะเห็นว่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานขนาดนี้ได้หล่อหลอมให้ภาคตะวันออกมีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของภาคตะวันออกนี่มีมันนานมากแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงใช้ดินแดนแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นในการรวบรวมกำลังพลเพื่อกอบกู้เอกราช นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่าภาคตะวันออกเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของชาติมาตั้งแต่อดีตแล้ว และในประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้เอง ยังมีเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมซ่อนอยู่ด้วย อย่างเช่น ชาวชองในจังหวัดจันทบุรี ที่มีทั้งภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง การคงอยู่ของพวกเขาก็เปรียบเสมือนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตเลยนะครับ ซึ่งช่วยยืนยันถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่หยั่งรากลึกอยู่ในดินแดนแห่งนี้ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพของภาคตะวันออกในหลายมิติมาก ๆ แล้วนะครับ ทั้งเรื่องภูมิประเทศที่โดดเด่น เศรษฐกิจที่กำลังรุ่งเรือง แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตอนนี้เราจะมาลองเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อทำความเข้าใจจิตวิญญาณที่แท้จริงของดินแดนแห่งนี้กันครับ ถ้าจะให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดของภาคตะวันออกนะครับ มันคือการเดินทางของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง คือเริ่มจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ได้สร้างเวทีให้ประวัติศาสตร์ดำเนินไปนับพันปี แล้วมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเหล่านั้นก็ได้กลายมาเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้กับเศรษฐกิจยุคใหม่ที่กำลังเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับอนาคตครับ ว่าขณะที่ภาคตะวันออกกำลังทะยานไปข้างหน้า ในฐานะเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญที่สุดของประเทศ ดินแดนแห่งนี้จะสร้างสมดุลระหว่างมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า กับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างไรคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดจิตวิญญาณที่แท้จริงของขุมทรัพย์แห่งบุรพาต่อไปในอนาคต